คือตอนนั้นน่ะ ผมอะย้ายบ้านไปอยู่บ้านเช่าแล้วลักษณะบ้านก็คือด้านบนอะ จะเป็นบ้านไม้แล้วเขาสร้างบ้านปูนอะมาครอบบ้านไม้อีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วห้องนอนพี่ชายก็คือนอนอยู่ใต้ถุนบ้านไม้แล้วด้านบนก็จะไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยวันแรกที่ไปถึงปุ๊บก็นอนก็นั่งอยู่ก็ถามแม่ว่าแม่พี่กลับมาหรือยังเนี่ย แม่บอกพี่กลับยังไม่กลับมาเลยทำงานอยู่เลยก็บอกเอ้าไม่กลับมาได้ไงเมื่อกี้ยังเห็นคนชะโงกหน้ามาดูที่หน้าต่างอยู่เลยเบิร์ดเห็นหน้าคนโผล่มา
เฮ้ย
อืม
ตรงหน้าต่างคิดว่าพี่ชายมาโผล่หน้าดูเบิร์ดก็แม่ก็บอกโอ้ยังไม่กลับเบิร์ดก็เลยอ้าวคืนแรกก็ไม่มีอะไรคืนที่สองแม่ก็ทำกับข้าวอะไรเรียบร้อยกลับหลับละตอนเที่ยงคืนแต่เบิร์ดก็นั่งเล่นมือถืออะไรอยู่ในห้องอะไรเงี้ยครับสักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเก็บจานด้านนอกเก็บ จานนู่นนี่นั่นเบิร์ดก็บอกแม่แม่ฝากเก็บจานหน่อยแม่ ก็มองลอดผ่านช่องประตูไปที่ประตูไม้อะก็เห็นเงาคนเดินไปเดินมาตรงโต๊ะเบิร์ดก็เอ้าแม่ทำไมแม่ฝากเก็บจานหน่อยเอ้าแม่ไม่ตอบก็เลยเดินถือจานออกไป ภาพที่เห็นก็คือโต๊ะ ที่วางอยู่ก็คือจานข้าววางอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครอยู่สักคนเลย
อืม
แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะใส่ชุดสีขาวแบบ ขาวทั้งตัวแล้วก็หันข้างให้เบิร์ดแล้วก็เห็นแค่ผมยาวๆ แล้วก็เดินเหมือนคนเล่นสเก็ตบอร์ดอะเดินแบบลอยอ่ะเดิน
ดอลลี่อ่ะผ่าน
dolly ผ่านหน้าเบิร์ดแบบใกล้มากอ่ะประมาณพี่ตากล้องเลยแล้วเบิร์ดยืนตรงเนี้ยเบิร์ดถือจานอยู่แล้วเบิร์ดก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็เดินผ่าน
ดอลลี่มาเลย
คือลอยผ่านหน้าเบิร์ดไปเลยแล้วด้วยความที่เบิร์ดสงสัยเบิร์ดก็ตะโกนเฮ้ยใครตอนแรกคิดว่าคนก็เลยวิ่งตามไปดูก็คือมันก็เป็นห้องน้ำแล้วก็หายไปเลย ตอนเช้าก็ถามว่าไม่ได้ยินเลยเหรอเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเบิร์ดตะโกนเรียกใครไม่มีใครได้ยินเบิร์ดสักคนเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ยินเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วคืนที่สามก่อนเบิร์ดจะกลับ แม่ก็ตากผ้าอยู่ตอนตี 5ตื่นมาซักผ้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แม่บอกว่าโต๊ะไม้กลางบ้านอ่ะได้ยินเสียงคนแบบ เป็นเสียงลมหายใจแบบ อย่างเงี้ยแม่ก็คิดว่าเอ้ยหมาแมวหรือเปล่าที่เลี้ยงไว้ก็หันไปมองก็เห็นหมานอนอยู่สักนึงแม่ก็เดินตามหาเสียงก็ได้ยินเสียงคนถอนหายใจเรื่อยๆครับแบบ
อืม
อืม
หอบหอบหอบจนกระทั่งแม่ก็หยุดแล้วมันมืดอะเนาะแม่ก็หันหลังกลับไป มันมีลมอะครับมีเสียงลมหายใจอยู่หน้าแม่แล้วก็แบบแม่ก็เลืย
อ ม
กรีดวิ่งออกจากบ้านแล้วก็ไปปลุกพ่ออะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ไม่กี่อาทิตย์ก็คือย้ายออกจากบ้านนั้นเลย <laughs> เพราะไม่อยู่กันพ่อไปถามเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรบ้านนี้ไม่เคยมีประวัติอะไรหรอกอะไรเงี้ยครับก็ยังหาคำตอบไม่ได้ทุกวันนี้ว่า
อืม
ผู้หญิงที่เห็นคืออะไรเดินไปไหนมาแล้วเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งห้องน้ำบนนะที่เป็นบ้านไม้อะเป็นห้องเก็บของเฉยๆไม่มีอะไรหรอกก็เลยเบิร์ตก็เลยบอกแม่ว่าแม่ขอไปดูได้ไหมอยากรู้ว่าข้างบนเขามีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยเปิดประตูไปดูบ้านที่เขามันกลายเป็นว่าเป็นห้องเปล่าๆ เป็นบ้านไม้เปล่าๆแล้วก็ด้านในมีที่นอนที่เป็นฟูกเก่าๆ
อืม
แล้วมีเก้าไม้แล้วก็อีไม้ตัวหนึ่งวางอยู่ ก็ไม่รู้ทำไมเขาบอกว่าเป็นห้องเก็บของแต่ขึ้นไปด้านบนไม่มีของเก็บเลยอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย
อื
<laughs>
ม
เฮ้ย